พ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เก่าที่เดิมที่ร้านพ่อบุตร วันนี้ได้เจ้า isuzu Rodeo นะครับ 4 Wheel Drive มานำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ คันนี้เป็น isuzu Rodeo ปีจดทะเบียนปี 1997 นะครับผม คันนี้รถสวยเดิมบางนะครับ สีแทบไม่เคยทำเลยนะครับ รถเดิมบางมากนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ เกียร์ 4 wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ เกียร์ 4 low 4 high เข้าได้ปกตินะครับผมเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีเสียงดังนะครับ เวลาเข้าเกียร์ 4 นะครับ คัดซีสวยนะครับคันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ 129,000 บาทนะครับผม ใครหารถ 4 wheel เข้าไร่เข้าสวนนะครับผม ลองชมคลิปวิดีโอนี้ดูก่อนนะครับผม คันนี้เปลี่ยนเครื่องมานะครับ ลงเล่มแล้วเป็นเครื่อง 4JG 2 นะครับ เป็นเครื่อง 3001 เทอร์โบอินเตอร์นะครับผม รถคันนี้ขับขี่ดีเลยนะครับผม เดี๋ยวพาชมรายละเอียดรถกันนะครับผม ด้านหน้าเดิมๆนะครับหล่อๆเลย รถได้หน้าตาเดิมนะครับผม สีสันนี่เดิมๆนะครับผม ไม่ได้ทำสีนะครับ เราขัดสีให้ใหม่นะครับ ขัดสีให้ใหม่นะครับ นี่ครับ แก้มก็บางๆแบบนี้นะครับเนี่ยบางๆเลยสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับนี่ CW4 นะครับผม รุ่นนี้เป็นตัวประหยัดนะครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับผม โครงสร้างเดิมเลยนะครับ สวยๆเดิมๆบางๆนะครับ นี่ครับ คัดซีสวยนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปคัดซีซ้ายขวาให้ดูนะครับคันนี้ คัดซีสวยซ้ายขวา ยางก็ยังพอได้นะครับผมนี่นะครับ ยางของ Maxxis นะครับผม ไฟท้ายสวยนะครับ นะครับ ไฟท้ายสวย ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผม นะครับ เดิมตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2008 นะครับ นี่ครับผม สติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับ CW4 นะครับ คันนี้เป็นรถทะเบียนขอนแก่นแท้ๆตั้งแต่เกิดเลยนะครับผม นี่ครับผมฝาท้ายเปิดแบบสองข้างนะครับเปิดท้ายให้ดูเลยครับ นะครับ สีสันถือว่าเดิมเลยนะครับผมมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะนี่ ใครชอบรถเดิมๆแห้งๆนะครับ เนี่ยลองดูคันนี้นะครับผมนี่ครับ คันนี้แอร์เย็นนะครับผมแอร์เย็น ปิดเลยครับ ฟิล์มเราเพิ่งติดให้ใหม่นะครับผมฟิล์มติดให้ใหม่นะ นี่ครับ รถก็วิ่งใช้ในเมืองนะครับไม่ได้ลุยอะไรเลย นะครับดูยางแกเปลี่ยนมาก็เป็นแบบสไตล์ วิ่งใช้ในเมืองนะครับไม่ได้ลุยไม่ได้อะไรนะครับผมเนี่ย ตำหนินะครับตรงนี้มีสีหลุดล่อนนะครับเนี่ย เลยนะครับ แต่รถได้บางนะครับ ลอนกระบะสวยนะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีอะไรมานะ เม็ดอาร์คยังอยู่เดิมนะครับผมนี่ครับผม สติกเกอร์เดิมๆของเขานะครับผมนี่ ครับสวยๆ ประตูก็เนี่ยครับ นี่ครับประตูปิดนิ่มดีนะครับผม นี่ แผงประตูครับสวยๆเลย นี่ครับผม มือเปิดไม่มีหักนะครับมือหมุนใช้งานได้ปกตินะครับนี่ กระจกมองซ้ายขวาไม่แตกไม่ร้าวนะครับผม เนี่ยครับดูครับ สวยๆเลย ประตูเดิมนะครับผมท่านผู้ชม ประตูเดิมโรงงานนะครับผมสวยๆคอนโซลสวยกิ๊บเลยนะครับคันนี้ ช่องแอร์สวยนะครับไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับผม นี่ครับคอนโซล ตัวดากอนอายนะครับเดิมๆของเขา เก๊ะเก็บของก็เนี่ยครับผมใช้งานได้ล็อกได้ปกตินะครับผม รถคันนี้เอาเข้าตรวจ ขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับเลขเครื่องตรงเลขคัสซีตรงหมดนะครับผม เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับตอนเอาเข้าตรวจขนส่งนะครับชัดเจนนะครับผม ถูกต้องทุกอย่างนะครับ นะครับดูครับผม รถเดิมนะครับผมท่านผู้ชม สภาพ1 ใน 100เลยก็ว่าได้นะครับสภาพนี้นี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเดิมๆนะเนี่ย ถ้ารถพลิกรถคว่ำมาไม่ได้นะครับสภาพนี้ ไม่อยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับตะคงตะเข็บเดิมสวยกิ๊บนะครับ นี่ครับ ชายบันไดก็ยังสวยอยู่นะครับรถคันนี้ไม่มีผุนะครับไม่มีผุ เบาะสวยนะครับนี่ เบาะข้างคนขับสวยนะครับ ไม่มีขาดนะครับ เบาะปรับได้ปกตินะครับ นี่พับได้ปกติ เลื่อนหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับ นี่ สายเบลก็ดึงได้ปกตินะครับนี่ ดึงได้ใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็ เบาะแคปสวยนะครับนี่ เบาะแคปสวยๆเลย นะครับ ไม่ขาดไม่อะไรนะครับผมนี่ หลังคาสวยนะครับ ฟิล์มเพิ่งติดให้ใหม่นะครับก็จะมีทิชชู่ ติดไว้อยู่นะครับ นี่ครับที่บังแดดอะไรยังมีอยู่ครบนะครับนี่ อันนี้ที่จับเวลาขึ้นฝั่งข้างคนขับนะครับผม นี่ครับมีที่จับขึ้นให้ด้วยนะครับผม เกตรงกลางก็สวยนะครับเบรกมือใช้งานได้ปกตินะครับผม ภายในสะอาดสะอ้านนะครับคันนี้ นี่ครับ เป็นลายไม้นะครับผมสวยๆ นี่ครับ เดิมๆสวยๆนะครับช่องแอร์ สวยนะครับผม นี่ครับช่องแอร์สวยไม่มีหักวิทยุมีนะครับผม เกียร์ four นะครับครบนะครับเกียร์หลักก็คือเข้าดีไม่มีหลุดนะครับ1 2 3 4 5เข้าได้นิ่มทุกเกียร์ไม่มีหลุดไม่มีเด้งออกแน่นอนนะครับผม เกียร์ four ก็ four low เข้าได้เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง four high เข้าได้เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังนะครับผม ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับผมนี่ครับดู เนียนๆสวยๆนะครับผมนี่ สภาพกิ๊บๆอ่ะเดี๋ยวพาดูอีกฝั่งนะครับผมข้างคนฝั่งคนขับนะครับ นี่ ฝั่งคนขับนะครับประตูปิดนะครับผมปิด นะครับ สนิทนะครับผม นะครับ นี่ครับมือเปิดไม่มีหักนะ กระจกมือหมุนหมุนได้นะครับกระจกขึ้นลงปกตินะครับ นี่ครับแผงประตูสวยๆคลีนๆเลยนี่ครับ ไม่มีเจาะลำโพงนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ บานพับสวยกิ๊บเลยนะครับผม นี่ครับชายบันไดนะครับ ก็จะมีร่องรอยบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ตามกาลเวลานะ นี่ครับสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะจ๊ะนี่ ไล่ขึ้นมาทีละ step นะครับผมนี่ครับผม ดูเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ ยังอยู่นะครับ ไม่ต้องดึงนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องดึงนะ ดึงบ่อยก็ไม่ดีนะครับ พวกเนี้ยเวลาไปดู เสียงลมจะชอบเข้านะครับ ดึงบ่อยๆก็ไม่ดี ดูแค่ตรงนี้ก็รู้แล้วครับเนี่ยเดิมไม่เดิม นะครับผม เนี่ยเดิมๆสวยๆนะครับกิ๊บกิ๊บ หลังคาสวยนะเนี่ย หลังคาไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ หลังคาสวย นะครับอ่ะ พวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัย นี่ครับพวงมาลัยก็ ของดากอนไอนะครับผม นี่ครับ Isuzu Dragon Eye หน้าปัดเรือนไม้นะครับผม ไม้วัดรอบใช้งานได้ปกตินะครับ เข็มไม้ขึ้นปกตินะครับผม ครอบคอนโซลพวงมาลัยไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ที่ปิดเปิดไฟลงไฟเลี้ยว ปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกครบกับปกตินะครับผม นี่ครับผม คอนโซลสวยนะครับผม เบาะข้าง เบาะคนขับก็สวยนะครับนี่ มีแตกบ้างนะครับ แต่ไม่ขาดนะมีแตกตรงนี้นิดนึง แต่โดยรวมก็ถือว่าสวยนะครับนี่ นะครับ พับเบาะก็พับได้นะครับ พับไปแล้ว ดูด้านหลังเบาะนะครับ สวยนะครับ ด้านหลัง นี่ ไม่ขาดนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวดู ห้องเครื่องกันนะครับผม นี่ดูห้องเครื่อง นี่ครับผมห้องเครื่อง คานหน้าก็ถือว่าได้เดิมอยู่นะครับผม คานหน้าถือว่าได้เดิมอยู่ นี่นะครับผม อันนี้นะครับผม แผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับผม นี่ครับผมหัวใจดวงใหม่ของเขา นะครับ เครื่อง 4JG 2 นะครับ เครื่องตัวนี้เครื่อง 4JG 2 นะครับ เครื่องตัวนี้จะอยู่กับพวก Isuzu Trooper นะครับผม เป็นเครื่อง 3,100 cc นะครับ ปกติจะมีที่ครอบขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเขียนว่า 3.1 นะครับผม เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง เทอร์โบนะครับผม มีอินเตอร์ด้านบนนะครับ 3,100 cc นะครับผม เป็นปั๊มสายนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับผม ใครที่ชอบปั๊มสายนะครับเนี่ยเลย ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม รถขับขี่ดีอัตราเร่งดีเลยนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ส่วนมากพวก Isuzu นะครับ ถ้าไม่อยากทำเครื่อง ไม่อยาก overhaul เครื่องเขาก็เปลี่ยนเครื่องตัวนี้กันนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้เชียงกงก็น่าจะมี 40,000 กว่าบาทนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องมาจากนอกนะครับ แต่อารมณ์อะไรก็ใช้ได้นะครับ บ้านเราเทียบได้นะครับผม พวงมาลัย power นะครับผมนี่ อันนี้คือปั๊มดีเซลของเขานะครับ ปั๊มสายนะ แห้งๆนะครับผมปั๊มแห้งๆนะ นี่ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับผม เครื่องก็ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับหม้อน้ำไม่มี รั่วไม่มีซึมนะครับคันนี้ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผม สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังแล้วนะครับผม เสียงเครื่องเงียบๆนะครับ เทอร์โบไม่มีรั่วไม่มีซึม อินเตอร์ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ระบบน้ำนะครับปกตินะครับน้ำวนดีปกตินะนี่ น้ำไม่ดันนะจ๊ะ เสียงเครื่องเงียบมากเปิดแอร์หรือยัง เปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมเสียงเครื่องนิ่มๆเพราะๆเลย คอมแอร์ก็ใหม่ๆนะครับผมนี่ ไดสตาร์ทไดชาร์จดีนะครับคันนี้ทำงานสมบูรณ์นะครับ ฝากระโปรงก็เดิมๆของเขาเลยนะครับสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะ แผ่นกันความร้อนก็มีบ้างนะครับแต่ก็หลุดลุ่ยนะครับตามกาลเวลา นี่นะครับผม ฝากระโปรงเดิมๆนะครับผม ฝากระโปรงเดิมก็มีขยับบ้างนะครับผมฝากระโปรง แต่โดยรวมรถสวยเลยนะครับ ซุ้มซอกทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับผมท่านผู้ชม นะครับดูเลยครับเสียงเครื่องเงียบมากเลยครับผม ให้ดูไอนะครับ นี่ครับผม ไอไม่มีให้เห็นเลยนะครับ โอเค เนี่ยนะครับผม เป็นเครื่องของ Isuzu นะครับเป็นเครื่องของ Isuzu ที่อยู่กับพวก ทูเปอร์นะครับเป็นเครื่องทูเปอร์ตัวนอกนะครับ บ้านเราก็นิยมมาวาง กันนะครับผม เพราะว่ามันดูแลง่ายนะครับไม่จุกจิกเป็นปั๊มสายนะครับผม นะครับสตาร์ทเครื่องไม่มีน้ำมันดีเซลรั่วซึมนะครับเนี่ย เสียงเครื่องเงียบๆนะครับ ไฟหน้าติดครบหมดนะครับผมไฟหน้าติดครบหมดนะ คันนี้ ภาษีพรบนะครับเดี๋ยวเราต่อให้ใหม่นะครับผมตอนนี้ภาษีเพิ่งขาดปี68นะครับ แต่เราต่อให้ใหม่นะครับทั้งภาษีพรบนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม เบอร์โทรก็ขึ้นบนหน้าจอให้นะครับผม นี่ครับไฟหน้าติดครบหมดนะครับ ดูด้านท้ายนะครับผม รถทรงก็จะไม่สูงมากนะครับเพราะมันเป็นสเปคเดิมเลยไม่ได้ยกสูงไม่ได้อะไรนะครับ เจ้าของเดิมแกขับในเมืองนะครับผม ไม่ได้ใช้ลุยไม่ได้ใช้บรรทุกอะไรหนักนะครับ รถมันก็เลยทรงเดิมๆนะครับผม เดิมๆแห้งๆนะครับนะครับ ระบบไฟติดครบสมบูรณ์นะครับ เนี่ยครับผม เป็นรถโฟร์วินแท้ๆเลยนะครับคันนี้ รถขอนแก่นแท้ๆเลยนะครับผมไม่ใช่รถย้ายเข้ามาจากจังหวัดอื่นนะครับรถใช้ในเมืองขอนแก่นเรานี่แหละครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดนะครับผมเบอร์โทร 0816995106 นะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับพิมพ์หรือค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่าพ่อบุตรรถบ้านนะครับเจอร้านเราแน่นอนนะครับผม นี่ครับตามป้ายนะครับพ่อบุตรรถบ้านนะครับผม ใครมีรถจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นเรารับแลกเปลี่ยนเทิร์นเหมือนเดิมนะครับผมขอให้เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม โอนจองมัดจำได้เลยนะครับผมใครมัดจำก่อนได้รถแน่นอนนะครับผม อยากให้เราไปส่งถึงหน้าบ้านเราก็มีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับผม นะครับสวยๆแห้งๆนะครับรถ มัดจำมาได้รถแน่นอนนะครับผม ไม่มีระบบใจแลกใจให้นะครับผมลูกค้าต้องโอนมัดจำมาก่อนเท่านั้นนะครับเราถึงจะจัดส่งให้นะครับผม รับประกันการโอน 100% นะครับเลขเครื่องตรงเลขคัสซีตรงแน่นอนนะครับคันนี้ นะครับสวยๆนะครับแห้งๆนะครับผม ใครชอบรถเดิมๆแห้งๆนะครับสภาพ1 ใน 100นะครับ คันนี้รับรองบอกเลย ทีเด็ดแน่นอนนะครับซื้อไปเก็บซื้อไปสะสมนะครับผม คุ้มค่าแน่นอนนะครับกับเจ้า isuzu rodeo นะครับผม ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของพ่อบุตรรถบ้านด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการกด ไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามของทุกๆท่านด้วยนะครับผมชอบแล้วทัก รักและโทรมาเลยพ่อบุตรรถบ้านสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ